ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Araya Psk นะคะ วันนี้นุ่นก็มากับหนึ่งข้อคิดจากหนังสือดีๆ ชื่อว่าสำเร็จได้ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบ โดยคุณสตีเฟนไกด์นะ ซึ่งในหนังสือเล่มเนี้ยเขาก็จะพูดถึงว่า คนที่มีความทุกข์จากการที่เราอ่ะต้องสมบูรณ์แบบต้องดีเลิศเขาอ่ะจะพลาดอะไรไปบ้างกับการที่คิดว่าเราต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ ขอคั่นบทหนึ่งที่เราอ่ะชอบมาก ก็คือเป็นบทที่เกี่ยวกับว่า เวลาคนที่เขา perfect อ่ะสมองเขาอ่ะจะหาข้ออ้างได้ง่ายมาก อย่างเช่น เวลาสมมติว่าถ้าเราจะถ่ายคลิปอย่างนี้ใช่ไหมคนที่ perfect ก็จะรู้สึกว่าเออฉันต้องมีไฟที่ดีก่อน ฉันต้องมีไมค์ที่ดีก่อน ฉันต้องมีขาตั้งกล้องที่ดีก่อน ฉันถึงจะถ่ายคลิปได้อะไรอย่างเงี้ย ข้ออ้างมันจะแบบเยอะแล้วก็จะดูมีเหตุผลดู make sense มากๆนะคะสำหรับคนที่แบบ perfectionist อะทำให้คนพวกนี้บางทีอะคือมีเหตุผลเกินไปจนไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ข้อคิดอย่างหนึ่งที่นุ่นนะได้จากหนังสือเล่มเนี้ยแล้วแบบดีมากๆอะคือการเปลี่ยนสมการชีวิต เปลี่ยนจากความคิดที่ว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดเป็น เราแค่ทำในสิ่งที่เราทำได้อะก็พอแล้ว เพราะเวลาที่เราอะคิดว่าแบบเราจะทำให้ดีที่สุดใช่ไหมสมองอะมันจะแบบถามกลับมาว่าดีที่สุดอะคือดีที่สุดคือยังไงอะแบบมันไม่เข้าใจแล้วมันก็จะพยายามเปรียบเทียบ มันจะพยายามหา reference ในหัวเรา สมมุติว่าเราบอกว่าเราแค่ไลฟ์ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยแล้วแบบสมองก็จะบอกดีที่สุดนี่คือยังไงคือต้องทำเงินได้เยอะเหมือนพิมรี่พายหรือว่าเออต้องพูดเก่งเหมือนครูเงาะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้คือดีที่สุดหรือเปล่าแล้วสมองมันก็จะคิดต่อไปอีกว่าเออแต่ว่ามันทำไม่ได้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันไม่เคยได้รับการฝึกฝนเลยอ่ะแล้วมันจะทำได้ยังไงมันก็แบบกลัวอายไงกลัวอายว่าฉันต้องขายหน้าแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เอองั้นก็ไม่ทำดีกว่าก็คือพยายามหาข้ออ้างบ้าบอเข้ามาแล้วเราก็จะแบบเออสุดท้ายอ่ะการที่เราบอกเออเดี๋ยวเราจะทำให้ดีที่สุดมันเป็นการกดดันสมองกดดันตัวเองเกินไปแล้วเราก็แบบเออไม่ทำแล้วกันเพราะว่าฉันรู้ว่าคือดีที่สุดในบ้าบออันอุดมคติเกินไปอ่ะมันทำไม่ได้จริงมันก็เลยแบบเอองั้นหลีกเลี่ยงแล้วกันหาสิ่งที่แบบเออเราไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ย และการที่เราอยู่ในอุดมคติอยู่ใน perfectionist ของเราอะว่าดีที่สุดอะมันต้องอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมมันเหมือนการไม่อยู่กับความเป็นจริงคือเราแบบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับบทที่พันของคนอื่นแต่เราอยู่แบบก้าวที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไปเปรียบเทียบแบบที่มันไม่เป็นจริงอะแล้วมันไม่มีทางที่จะทำแบบนั้นได้เลยมีคนที่บอกว่าคือเราอะสามารถทำในสิ่งที่เราแบบคิดว่าเราทำไม่ได้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จริงไงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้คือเรายังแบบยังไม่ใช่ตอนนี้ไงเราต้องรู้ก่อนว่า ตอนเนี้ยคือเราได้แค่ไหนอ่ะมันก็ต้องทำจากที่เราอยู่แค่นั้น ไม่ใช่ว่าเราอยู่จุดที่ skill แบบเลเวลสองแล้วเราจะบอกว่าเราจะไปเลเวลสิบอ่ะมันก็อยู่มันไม่ใช่อยู่บนพื้นฐานของความจริงไงอย่างเหมือนว่าเราอะเล่นโยคะใช่ปะแล้วเราอะแบบงอตัวได้เท่านี้ยืดได้แค่นี้ แล้วเราจะแบบว่าไปกดดันตัวเองว่าแบบฉันต้องยืดได้เท่านี้เลยนะแบบเหมือนแบบนักกีฬาแบบเขาเรียกอะไรยิมนาสติกอะซึ่งมันไม่ได้มันไม่ได้ไงคือมันก็ไม่ได้เพราะว่าแบบเส้นเอ็นมันจะขาดได้นะเออคือได้แค่นี้ก็ฝึกฝนจากเท่านี้ไม่ใช่แบบได้แค่นี้แล้วมาทุกข์บอกว่าเออเพราะว่ามันไม่ได้เท่านี้เออทีเนี้ยเรามาโฟกัสกันที่สมการใหม่สมการใหม่เนี่ยก็คือทำเท่ากับหนึ่งหรือว่าเท่ากับชนะนั่นเองแล้วก็ไม่ทำเท่ากับศูนย์หรือว่าเท่ากับแพ้นั่นเองอย่างเช่นเรามาตั้งโจทย์ใหม่ว่าสมมติว่าเป็นเรื่องการไลฟ์เหมือนเดิมหรือว่าเป็นการถ่ายคลิปอะไรก็ได้เราก็บอกว่าเนี่ยถ้าเราอ่ะกดไลฟ์แล้วเราพูดอะไรก็ได้หนึ่งประโยคนะเท่ากับหนึ่งก็คือเท่ากับว่าเราชนะแล้วแต่ว่าถ้าเราไม่ทำเลยเราแบบไม่กดไลฟ์เลยก็คือเท่ากับศูนย์อย่างเงี้ยอันนี้คือแพ้อย่างเงี้ยพอประสาทสัมผัสสมองของเราอ่ะมันรู้ไงมันมันรู้ว่าอ๋ออะไรคืออะไรมันรู้เริ่มชัดเจนละเริ่มไม่ยากแล้วนี่แค่กดไลฟ์แล้วพูดหนึ่งประโยคมันยากอะไรขนาดนั้นหรอไม่ได้ทำให้ใครแบบเดือดร้อนหรือไม่ได้หนักหัวใครเลยอ่ะแค่เนี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันง่ายนี่หว่าพอง่ายอ่ะเราก็จะทำพอเราทำนั่นแหละก็จะเป็นจุดที่มันจะมีผลลัพธ์ กลับมาซึ่งพอเราได้ทำไปเยอะๆแล้วอ่ะเราเริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะเออ เราจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราต้องการอ่ะบางทีอ่ะมันเป็นความโลภนั่นเอง <laughs> มันแบบว่าอยากได้นะคะอยากได้ทุกอย่างอยากได้รถสวยๆอยากได้บ้านอยากได้แบบอยากเป็นคนนั้นคนนี้แต่ว่าไม่อยากทำอะไรเพื่อมันเลย <laughs> มันคือความโลภอย่างหนึ่งแต่ถ้าการกระทำของเราอ่ะมันแมทช์กับความโลภของเราสมมติว่าเราอยากได้มากแล้วเราแบบทำมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันแบบมันเท่าเทียมกันอ่ะมันก็อาจจะได้ไงแต่ถ้าเราแบบโอ้อยากเป็นมากอยากเป็นแบบนักพูดที่เลิศอยากทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแม่งการกระทำไม่ได้ไปด้วยกันเลยอย่างเงี้ยเราก็จะได้ตามที่เราตามที่เราทำผลลัพธ์ก็จะได้เท่าที่เราทำนั่นแหละ สรุปเลยนะก็คือมันไม่ผิดเลยนะที่แบบเราจะมีเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ร้อยแปดพันเก้าแต่เป้าหมายของเราอ่ะมันจะไม่มีค่าอะไรเลยถ้าเราไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ดังนั้นน่ะเราอ่ะลองมาเปลี่ยนวิธีดูจากที่เราคิดว่าเฮ้ยฉันน่ะต้องดีฉันต้องอย่างงู้นอย่างนี้แบบกดดันตัวเองอ่ะเออแล้วก็แบบฉันต้องทำให้ดีที่สุด เปลี่ยนมาเป็นว่าถ้าฉันทำเนี่ยก็คือเท่ากับฉันชนะฉันได้หนึ่งหนึ่งแต้มแล้วถ้าฉันไม่ทำเนี่ยก็คือฉันแพ้นั่นเองทีเนี้ยพอเราอ่ะได้ทำแล้วอ่ะแล้วเราลองมาดูว่าเออคิดแบบเนี้ยชีวิตมันง่ายขึ้นกว่าไหมเออมันทำให้เราอ่ะได้แบบเริ่มทำอะไรบางอย่างสักทีไหมเออสักที แล้วล่าสุดใช่ว่าเราไปฟังพี่ก๊อตมาที่แบบหล่อๆเออใน TikTok แล้วเขาเปรียบเทียบได้ดีมากเขาบอกว่าเนี่ยคุณอะสามารถแบบมีเป้าหมายได้นะ สมมติว่าคุณจะไปชลบุรีอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณอะมัวแต่ไปคิดถึงชลบุรีโดยที่ไม่ดูตามาตาเรือไม่ดูถนนเลยขับรถไม่ดูถนนเลยอะถามว่าจะไปถึงไหมชลบุรีอะประเด็นก็คือเราอะมีสิ่งอะไรบางอย่างที่ทุกคนอะ ทำได้ในจุดที่ทุกคนเป็นเลยในสภาพที่แบบถึงแม้จะย่ำแย่นิดหน่อยทุลักทุเลแล้วก็แบบเออดูอ่อนด้อยมากเลยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า เราอะมีบางอย่างที่เราสามารถทำได้เราก็แค่ทำในสิ่งที่เราทำได้เท่านั้นเองแต่ว่าอย่างน้อยอะเราอะก็ได้ทำอะไรบางอย่างไงซึ่งมันก็ยังดีกว่าเรานั่ง รอฟ้าลิขิตอย่างเงี้ยเหรอ รอหิมะตกในประเทศไทยอย่างเงี้ยเหรอ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ติดตามนุ่นได้ที่ YouTube Araya Psk นี้เลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย